ส่วนเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูข่าวถัดไปเรื่องของการตรวจสอบการใช้งบประมาณ ซึ่งล่าสุดค่ะ ทางสำนักงานการตรวจการเงินขออภัยค่ะสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.นะคะได้มีการตรวจสอบหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง แล้วเขาไปพบว่าเอ๊ะแปลกๆเบิกจ่ายไม่เป็นไปตามแผนนะคะ
อืม
คือมีเงินคงเหลือแต่ไม่นำเงินส่งคืนคลัง
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางด้านของนายสุทธิพงษ์บุญนิธิรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ค่ะ เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ 16 ได้ตรวจสอบหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งที่เขาได้รับจัดสรรเงินงบประมาณเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2561 ถึง 2565 ค่ะ คือ 4 ปีเนี่ยคิดเป็นเงินอยู่ที่ 737,860,000 บาทนะคะ แต่ว่าใช้ไปจริงๆเนี่ยภายในตั้งแต่ปี 61 ถึง 65 เนี่ยใช้ไปจริงๆ 646,920,000 บาทค่ะ แล้วก็พอมันมีส่วนต่างตรงนี้ไม่ได้นำเงินส่วนที่เหลือเนี่ยส่งคืนคลังเป็นรายได้แผ่นดิน จึงได้มีการทำหนังสือแจ้งให้หัวหน้าหน่วยงานดังกล่าวเร่งแก้ไขข้อบกพร่องและนำเงินส่งคืนคลัง ขณะเดียวกันค่ะเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเก็บรักษาเงินอุดหนุนที่สิ้นสุดระยะเวลาการใช้จ่ายเงินไปแล้ว จึงได้มีหนังสือแจ้งผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเพื่อให้ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานใช้จ่ายเงินงบประมาณตลอดจนพิจารณาผลการปฏิบัติงานและผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายเพื่อประกอบการพิจารณาการจัดทำงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานดังกล่าวในปีงบประมาณต่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของหน่วยงานภาครัฐนะคะ ปกติแล้วปิดปีงบประมาณเนี่ยจะต้องมีการส่งเงินคืนคลัง ถ้าเกิดว่าเหลือ เพราะว่ามันจะไปเรื่องของการพิจารณางบประมาณในปีต่อไปด้วย
ใช่